ถ้าคุณอยู่ในวัย สี่สิบ บวกแบบนี้เหมือนกันกับปุ้ยนะคะ ปัญหาหนักอกปัญหาหนึ่งค่ะ ที่พวกเรามีกันนะคะ ก็คือการกินน้อยค่ะ อ้วนง่าย แต่ถ่ายยากมากนะคะ หนำซ้ำใบหน้าของเรายังหมองคล้ำอีกด้วยค่ะ เหมือนโดนของค่ะ ปัญหานี้นะคะ จะถูกแก้ไขได้อย่างง่ายดายค่ะ ถ้าคุณฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ย Forty Up Channel นะคะ เพื่อนใหม่กด Subscribe ไลค์กระดิ่งนะคะ เพื่อนเก่าชอบกดไลค์นะคะ ส่งต่อกดแชร์ค่ะ หนึ่งในปัญหาที่พวกเราวัย สี่สิบ บวกนะคะ พบกันทุกคนนะคะ ก็คือการทานน้อยและอ้วนง่ายค่ะ เนื่องจากระบบเผาผลาญในร่างกายของเราเสื่อมค่ะ เวลาทานเข้าไปก็ไม่ได้เผาผลาญค่ะ ไปสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ โดยเฉพาะตามพุงค่ะ แล้วก็ต้นขานะคะ เป็นสาเหตุให้เราอ้วนขึ้นค่ะ แล้วก็ไซส์เสื้อผ้าเราเปลี่ยนไปค่ะ จากอดีตนะคะ ตอนสาวๆเคยใส่ไซส์ S ค่ะ แต่ตอนนี้กลายเป็น M แล้วนะคะ เป็น เอ็กซ์ แอล นะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ มันอาจจะกลายเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ได้ค่ะ ปัญหาที่คุณอ้วนขึ้นมาเยอะนะคะ ไม่เพียงแต่สร้างปัญหาให้คุณนะคะ หาเสื้อผ้าใส่ยากแล้วนะคะ มันยังทำลายความมั่นใจในตัวเองของคุณด้วยค่ะ บางครั้งมันเป็นสาเหตุให้คุณนะไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าที่จะทำอะไรเพิ่มขึ้น หรือว่าขาดความมั่นใจที่จะไปพบเพื่อนเก่าๆค่ะ เพราะเมื่อไหร่ไปพบกันทุกทีมันก็จะทักอย่างเดียวเลยไปทำอะไรมาวะอ้วนขนาดนี้ค่ะ เห็นบางทีโพสต์เฟซบุ๊กเป็นประจำเลยว่าไปออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่เห็นจะผอมลงเลย เพื่อนก็ทักกันอย่างนี้ค่ะ นั่นเป็นเพราะว่านะคะตอบเพื่อนไปเลยค่ะ การออกกำลังกายช่วยให้เราแข็งแรงเท่านั้นค่ะ แต่ไม่ได้ช่วยให้เราผอมลงค่ะ ระบบการเผาผลาญคุณยังเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็การทานคุณยังเท่าเดิมอยู่ค่ะ พอขึ้นวัย สี่สิบ บวกนะคะ ก็ไม่ใช่เพียงแต่ระบบการเผาผลาญในร่างกายเสื่อมนะคะ แต่การเคลื่อนตัวของลำไส้อะค่ะ ก็เสื่อมเช่นเดียวกันค่ะ ทำให้เขาเคลื่อนตัวได้ช้าค่ะ เราก็เลยมีปัญหาเรื่องระบบการขับถ่าย พวกเราก็เลยมีความรู้สึกเหมือนว่าบางครั้งท้องอืดใช่ไหมคะ แล้วก็ถ่ายยากค่ะ ท้องผูกถ่ายไม่ค่อยออกอย่างเงี้ยค่ะ บางคนต้องใช้ยากินยาถ่ายค่ะ ถึงออกได้ หรือบางคนใช้เวลา สามถึงห้า วันกว่าจะถ่ายนะคะ ถ่ายมาครั้งหนึ่งก็เป็นกระสุนค่ะ แล้วก็เจ็บนะคะ เป็นสาเหตุให้เกิดริดสีดวงนะคะ แล้วก็อาจจะลามไปถึงมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยค่ะนะคะ บางคนนะคะ ผู้เห็นเพื่อนปุ้ยนะคะ ทานยาถ่ายค่ะ ค่อยๆเพิ่มดีกรีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จาก สอง เม็ดอะไม่อยู่แล้ว เพิ่ม สาม เพิ่ม สี่ เพิ่ม ห้า นะคะ ต่อไปก็ยาถ่ายช่วยไม่ได้ค่ะ ก็จะต้องเริ่มสวนทวารกันนะคะ เรียกว่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรวนไปหมดเลยค่ะ เริ่มจะไม่รู้แล้วว่าการปวดท้องอุจจาระเป็นยังไงต้องสวนทุกครั้งค่ะ รู้ไหมคะการที่คุณถ่ายยากค่ะไม่เพียงแต่ทำให้คุณอึดอัดเท่านั้นนะคะแต่เขานะคะยังจะไปเกาะค่ะตรงผนังลำไส้ของคุณค่ะอุจจาระเหนียวๆนะคะไปเกาะที่ผนังลำไส้ค่ะแล้วก็เกาะตัวกันเพิ่มมากขึ้นค่ะทำให้เวลาที่คุณทานอาหารเข้าไปนะคะของดีๆค่ะไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ค่ะเพราะว่าอุจจาระค่ะบล็อกอยู่ตรงรอบๆลำไส้นะคะก็เลยดูดซึมไม่ได้ในทางกลับกันค่ะเมื่อเขาดูดซึมไม่ได้สิ่งที่เขาดูดซึมออกไปก็คืออุจจาระที่ค้างเน่าเหม็นค่ะหลายวันแล้วนะคะเรียกว่ากลายเป็นสารพิษตกค้างในร่างกายค่ะสารพิษเหล่านี้ค่ะก็จะถูกดูดซึมไปใช้งานในร่างกายนะคะทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของเราอะค่ะดูดซึมไปใช้งานแล้วก็ทำให้เราแก่ค่ะหน้าดำค่ะหมองคล้ำนะคะเหมือนโดนของบางคนก็เป็นสิวกันเลยค่ะปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะคะถ้าคุณทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูงค่ะการทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูงนะคะจะช่วยคุณลดน้ำหนักได้จริงค่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าเราจะต้องทานอาหารไฟเบอร์แบบไหนเราถึงจะลดน้ำหนักได้จริงนะคะแล้วก็ทำไมไฟเบอร์ถึงช่วยคุณลดน้ำหนักได้ค่ะ หนึ่งค่ะเป็นเพราะร่างกายของเรานะคะไม่สามารถย่อยสลายไฟเบอร์ได้ค่ะดังนั้นเมื่อคุณทานอาหารที่มีไฟเบอร์เข้าไปนะคะกระเพาะของคุณก็ไม่สามารถที่จะย่อยได้นะคะแล้วก็ลำไส้เล็กนะคะเอนไซม์ก็ไม่สามารถที่จะย่อยเขาได้ค่ะเขาก็เลยจะกลายเป็นกากนะคะที่อยู่ในกระเพาะอะค่ะแล้วก็กินพื้นที่ของกระเพาะและลำไส้เราค่ะแล้วก็เลยจะรู้สึกว่าอิ่มเร็วนะคะที่สำคัญตัวเขาไม่ได้ให้พลังงานเลยค่ะคุณก็จะไม่เกิดพลังงานส่วนเกินนะคะนี่ไงคะคุณถึงไม่อ้วนค่ะสองนะคะตัวไฟเบอร์ค่ะยังทำหน้าที่นะคะเป็นเหมือนกับฟองน้ำด้วยค่ะเขาจะคอยดูดน้ำค่ะทำให้ตัวของเขาพองขึ้นพองขึ้นนะคะแล้วก็กินพื้นที่ในลำไส้ของเรานะคะทำให้คุณรู้สึกว่ากินน้อยแต่อิ่มได้นานค่ะดังนั้นนะคะถ้าคุณกินน้ำเยอะๆนะคะหลังจากที่คุณทานไฟเบอร์เข้าไปนะคะคุณจะได้ผลลัพธ์การลดน้ำหนักที่ดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้น้ำหนักคุณลดได้อย่างรวดเร็วค่ะสามนะคะนอกจากตัวไฟเบอร์นะคะจะไม่ให้พลังงานแล้วนะคะในทางกลับกันค่ะเขายังบล็อกการดูดซึมของไขมันและคอเลสเตอรอลอีกด้วยนะคะทำให้ร่างกายของคุณนะคะไม่ได้รับพลังงานที่มากจนเกินไปค่ะสี่นะคะนอกจากตัวไฟเบอร์นะคะจะช่วยคุณในเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายค่ะไฟเบอร์แบบชนิดไม่ละลายน้ำนะคะก็จะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของคุณนะคะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะลดความเสี่ยงในการเกิดริดสีดวงค่ะแล้วก็มะเร็งนะคะสุดท้ายนะคะการทานไฟเบอร์ค่ะก็จะช่วยคุณดีท็อกซ์นะคะเอาของเสียออกจากลำไส้ของคุณค่ะแล้วก็ร่างกายของคุณนะคะก็จะทำให้คุณหน้าใสนะคะไม่เป็นสิวค่ะ ไฟเบอร์นะคะจะหาทานได้จากพวกผักผลไม้ถั่วข้าวโอ๊ตนะคะ หรือว่าข้าวกล้องอะค่ะที่ยังไม่ได้ขัดสีนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะหาทานก็ลองทานกันนะคะ แต่สำหรับปุ้ยค่ะ ถ้าจะทานเพื่อช่วยแบบเต็มที่ค่ะ ปุ้ยถนัดที่จะทานเป็นพวกอาหารเสริมมากกว่าค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยก็เลยไปเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ไปมองหาไฟเบอร์นะคะ อาหารเสริมมาทานกันค่ะง่ายๆใกล้บ้านนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าท้องอืดนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อ้วนๆค่ะ น้ำหนักก็เริ่มมากขึ้นค่ะ ไปเจอตัวนี้ค่ะ VidaFiberMix ค่ะ นอกจากจะช่วยคุณนะคะ ควบคุมน้ำหนักแล้วค่ะ ยังทำให้คุณอิ่มเร็วไม่หิวบ่อย ลดการกินจุบกินจิบด้วยค่ะ และยังเป็นกากใยอาหารให้คุณอีกด้วยนะคะ เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักและก็ผลไม้ค่ะ จะทำให้คุณถ่ายเร็วค่ะ ไม่เป็นท้องผูก ไม่เป็นริดสีดวงนะคะ ที่สำคัญค่ะ ใบหน้าของคุณก็จะใสขึ้นเป็นของแถมมาด้วยค่ะ เนื่องจากไม่มีสารพิษนะคะ ในร่างกายนะเขาดีท็อกออกไปให้หมดค่ะ ตัวของ VidaFiberMix ไม่มีส่วนผสมของยาถ่ายนะคะ ยาลดความอ้วนค่ะ เวลาคุณถ่ายก็ไม่รู้สึกว่าบิดท้องหรือว่ามวนนะคะ แล้วก็ปลอดภัยค่ะ มีอย.รับรองนะคะ อย่างถูกต้องเลยค่ะนะคะ แล้วก็มี จี เอ็ม พี ด้วยนะคะ ก็รับรองถึงความปลอดภัยได้ คุณสามารถทานได้บ่อยค่ะ ทุกวันเลยค่ะ VidaFiberMix นะคะ ประกอบไปด้วยสารสกัดธรรมชาติระดับพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ถึง สิบสี่ ชนิดเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกันนั้นนะคะ ยังมีวิตามินนะคะ แล้วก็คลอโรฟิลล์ด้วยนะ ที่จะช่วยคุณในเรื่องของผิวพรรณค่ะ มาจากบริษัทกูต้าแม็กซ์นะคะ กูต้าแม็กซ์ค่ะ เรียกว่ามีชื่อเรื่องอาหารเสริมกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาดังมาอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณเคยรู้จักนะคะ Vida Collagen คิว เท็น ค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นเจ้าของรายนี้ที่เป็นคนทำนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันค่ะว่าทานแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ตัวปุ้ยทานแล้วนะคะ รู้สึกว่าดีมากค่ะ ทานผ่านไปประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ รู้สึกพุงตัวเองเริ่มยุบค่ะ แล้วก็ท้องค่ะสบายขึ้น เพราะว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมานะคะ ก็จะขับถ่ายได้อย่างดี กลิ่นหอมออกเลมอนนะคะ ทานง่ายค่ะ แล้วก็อร่อยนะคะ มีรสชาติดีมากเลยค่ะ VidaFiberMix นะคะ มีเพียง ยี่สิบห้า แคลเท่านั้นเองค่ะ สำหรับคนที่ทานเพื่อสุขภาพนะคะ ก็ทานแค่หนึ่งซองนะคะ ช่วงก่อนอาหารเย็นประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หรือว่าก่อนนอนก็ได้ค่ะ แต่สำหรับปุ้ยนะคะ วันนี้ปุ้ยทานเพื่อลดน้ำหนักค่ะ เราก็จะทานวันละสองซองค่ะ อาจจะเป็นหนึ่งซองนะคะ ก่อนอาหารกลางวันค่ะ แล้วก็ก่อนอาหารเย็น สามสิบ นาทีค่ะ หรืออาจจะทานพร้อมกันก็ได้นะคะ สองซองค่ะ ก่อนอาหารเย็นค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากลดน้ำหนักนะคะ หรือว่าถ่ายยากค่ะ ปุ้ยก็แนะนำนะคะ ให้หาซื้อได้นะคะ แถวบ้านเราค่ะ ใน เซเว่นอีเลฟเว่น ค่ะ หนึ่งกล่องนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทเองค่ะ มีสี่ซองค่ะ แต่ถ้าใครติดใจนะคะ อยากได้กล่องใหญ่ๆนะคะ ก็ไปที่วสันต์หรือบูธได้เลยค่ะ กล่องหนึ่งอยู่ที่ สอง ร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ มีอยู่ สิบสอง ซองนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบคลิปเกี่ยวกับสุขภาพและความงามในวัย สี่สิบ บวกแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์และก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยค่ะสำหรับเพื่อนใหม่นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งค่ะ คุณจะได้ทราบคลิปใหม่ก่อนใครค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะฟังเกี่ยวกับเคล็ดลับหรือทิปใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ และก็ความงามค่ะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะไปจัดมาให้ค่ะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ